あっちの踊りをご覧になりなんし。先鋭吉崎。
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel Xzilla Gamer TV Channel เกมแนวอนิเมะแนวแฟนตาซีแนวอินดี้แล้วก็แนว Open World เอาชีวิตรอดนะครับ วันนี้อยู่กับคลิปเกมมือถือ Destiny Girl เกมแนว Idle บนมือถือนะครับ คลิปในวันนี้นะครับเราจะพามาส่องตัวละครตัวใหม่นะครับที่กำลังจะเข้าตู้ของเซิร์ฟ SEA หรือว่าเซิร์ฟไทยนั่นเองนะครับก็คือตัวละครโมจิสกิชิโยเมะนั่นเองนะครับ สำหรับตัวละครโมจิสกิชิโยเมะนะครับก็จะเป็นนินจาสาวนะครับที่จะเข้ามาในวันที่ 3 มิถุนายนนะครับแล้วก็จะอยู่ในตู้ไปจนถึงวันที่ 17 มิถุนายนนะครับก็เวลาที่เข้าน่าจะเป็นช่วงตี 4นะครับหลังจากที่เซิร์ฟ SEA ทำการอัปเดตนะครับก็เข้าวันที่ 3 เดือน 6 นะครับเวลาตี 4แล้วก็ออกวันที่ 17 เดือน 6 ตี 4นะครับตัวนี้ก็จะเป็นนินจาในตระกูลทาเคดะนั่นเองนะครับ สำหรับตัวละครโมจิสกิชิโยเมะนะครับก็จะเป็นตัวธาตุน้ำนะครับเป็นสายไวนะหรือว่าเป็นสาย speed นั่นเองนะครับ ไม่ใช่ตัวนี้นะ น้องคือตัวนี้นะครับตัวละครธาตุน้ำนะครับเป็นสาย speed นะ ภาพแรกนี้นะครับก็คือตัว ระดับที่ไม่เกิน3ดาวนะครับก็คือ0ดาว1ดาวหรือ2ดาวก็จะได้ skin ตัวนี้นะครับเป็น skin ปกติเนาะแล้วก็พอใครที่ปลดล็อก3ดาว4ดาวหรือว่า5ดาวได้นะครับก็จะมาในรูปนี้แทนนะครับสามารถเพิ่ม skin ขึ้นมาได้เนาะแล้วก็ปลดล็อก6ดาวนะครับโอ้โห ภาพนี้แบบ <laughs> ขยี้ใจจริงๆนะครับแล้วก็ตัวนี้เป็นตัวระดับ SSR นะครับนี่เป็นสาย speed นะครับผมค่าพลังนะครับเบื้องต้นเนี่ยก็ HP อยู่ที่ 139,780 อันนี้ที่เลเวล200 ไม่สวมใส่อุปกรณ์นะครับ ก็พลังโจมตีอยู่ที่ 29,717 พลังป้องกัน 5,724 นะครับแล้วก็ตัวนี้มีค่าความเร็วค่อนข้างเยอะเลยก็คือ187 เลยนะถือว่าสูงมากนะครับ โอเคเดี๋ยวในส่วนของเรื่อง skill เดี๋ยวเราย้อนกลับไปดูที่เซิร์ฟ global อีกทีนะครับแต่จะบอกว่าตัวละครตัวนี้สามารถปรับเปลี่ยนเป็น UR ได้ด้วยนะครับนี่หลังจากที่ SSR ปุ๊บในเซิร์ฟญี่ปุ่นเนี่ยเขาเป็น UR ได้ด้วยนะครับค่าพลังนี้เพิ่มขึ้นอย่างแบบมหาศาลนะครับจากแสนกับ เลือดแสนโจมตี 20,000 นะครับกลายเป็นเลือดล้านนะครับแล้วโจมตีกันระดับ 95,000 เลยเป็นตัวละครที่มีอนาคตนะครับตัวนี้เนาะ ส่วนในเรื่องของการเป็น UR เนี่ยจะเป็นยังไงเดี๋ยวเราค่อยมาว่ากันทีหลังเอาในส่วนของ SSR ก่อนเพราะว่าของเซิร์ฟ SEA อายุเซิร์ฟยังแค่ประมาณเดือน2เดือนเองนะครับยังอีกนานกว่าจะถึงแต่ตัวนี้ถือว่าเป็นตัวที่ OP มากนะครับในส่วนของการล่าบอสหรือว่าลง PVP หรือว่า จะใช้กับทีมที่เน้นการสร้าง damage หรือว่าทีมธาตุน้ำก็ใช้ได้หมดนะครับ ประมาณว่าตัวเดียวแบกทีมน้ำได้ทั้งทีมก็ยังได้นะครับ ไหวเอาคู่เฮเลน2ตัวก็ยังอยู่เลยได้เลยนะครับผม โอเค เดี๋ยวเราไปดูบ๊อบแบมแบมของ <laughs> ระดับ UR ยั่วใจไว้อีกนิดหนึ่งนะครับ มาดูภาพของน้องตอนเป็น UR บ้างนะครับ เรียกได้ว่าเล่นช็อกโกแลตกันเลอะเทอะเลยทีเดียว นะครับสำหรับโมจิสกิชิโยเมะนะแต่ว่า UR เนี่ยจะมาภายหลังนะครับ อันนี้เราให้ดูแค่เป็น อะไรนะ การป้ายยายั่วๆกันไปก่อนละกันนะครับ เอาล่ะต่อมานะครับ เรามาดูถึงรายละเอียด skill แล้วก็อาวุธประจำกายของโมจิสกิชิโยเมะนะครับนินจาสาวแห่งกลุ่มทาเคดะกันต่อนะครับ skill แรกนะครับ Water Clone นะครับ Water Clone เนี่ยมีเลเวลทั้งหมด3เลเวลนะครับ skill นี้ก็คือการตี turn แรกเนาะตีธรรมดานะครับโมจิสกิชิโยเมะนะครับจะทำการสร้างร่าง Water Clone นะครับเป็นร่างน้ำขึ้นมาเนาะโดยที่ ร่างโคลนเนี่ยจะสามารถทำการโจมตี แล้วก็มีพลังขึ้นอยู่กับตัว เลเวลของ skill นะครับโดยที่อันแรกเนี่ยมันจะ มี 64% ของค่า ATK นะครับของชิโยเมะนะครับแล้วก็เลเวล2เนี่ยเพิ่มเป็น128แล้วก็เลเวล3เพิ่มเป็น192นะครับ โดยในส่วนนี้เนี่ยก็จะมีค่า Inheritage นะครับก็คือการถ่ายทอดพลังจากตัวร่างชิโยเมะหลักออกมาเนี่ยก็คือที่เลเวล1เนี่ย 60% เลเวล2 80% แล้วก็เลเวล3 100%ด้วยนะครับตรงนี้นี่ก็คือว่าง่ายๆคือความแข็งแกร่งความรุนแรงความถึกทุกอย่างของโคลนนั่นเองนะครับจะยิ่งเก่งเมื่อเลเวลยิ่งเยอะนะครับก็คืออย่างน้อยๆเลเวล3เนี่ยจะทำให้มีสืบทอดพลังของชิโยเมะได้เยอะแล้วก็มีพลังโจมตีค่อนข้างสูงที่สุดนะครับ ส่วน skill ที่2นะครับเป็น ulti เนาะ ชิโยเมะนะครับจะทำการลอยตัวขึ้นไปบนอากาศนะครับแล้วก็ ปาดาบออกมา8ดาบนะครับ โดยการ random เป้าหมายนะครับความรุนแรงเนี่ยขึ้นอยู่กับเลเวลของ skill เลยก็คือ 30% 60% แล้วก็ 100% ของค่า ATK ของตัวชิโยเมะนะครับ เพราะฉะนั้นดาวยิ่งเยอะยิ่งดีนะครับตัวนี้ ส่วน skill ที่3เนี่ยเป็น Passive Skill นะครับ Transposition นะครับ ตัวนี้นะครับเมื่อ โมจิสกิชิโยเมะถูกโจมตีนะครับแล้วก็ถ้าในทีมของเราเนี่ยมีพื้นที่เพียงพอนะครับ ชิโยเมะเนี่ยก็จะสร้างร่างโคลนนะครับแล้วก็ขึ้นมาตรงพื้นที่ที่ตัวชิโยเมะเองยืนอยู่นะครับที่เดิมเนาะแล้วก็ตัวชิโยเมะเองก็จะขยับไปอีกพื้นที่อื่นแทนนะครับ โดยที่เลเวลตัวนี้นะครับการสร้างเนี่ยมันจะเป็น trigger การ up อยู่นะครับก็คือ การถ่ายทอดพลังเนี่ย60 80 หรือว่า 100% ตามเลเวลของ skill นะครับแล้วก็ trigger การแยกออกไปเนี่ย1ครั้งต่อ turn 2ครั้งต่อ turn และ3ครั้งต่อ turn ตามดาวนะครับเพราะฉะนั้นบอกเลยว่าต้องดาวเยอะๆนะครับถึงจะสามารถแยกได้หลายๆร่างนะครับแล้วก็มีค่าสืบทอดพลัง ของร่างโคลนเนี่ยใกล้เคียงกับตัวหลักเยอะที่สุดนะครับ ส่วน Passive Skill อันที่ 4 นะครับ Natural Flow อันนี้ก็จะเป็น เหมือนเพิ่มพลังความแม่นยำแล้วก็เพิ่มค่า critical เฉยๆนะครับ ทีนี้มาดูในส่วนของ อาวุธประจำกายนะครับ อาวุธประจำกายเนี่ยจะช่วยเพิ่ม คล้ายๆกับว่า ยิ่งจำนวนร่างโคลน ในทีมของเรายิ่งเยอะเท่าไหร่นะครับ ตัวชิโยเมะเนี่ยก็จะยิ่งได้ค่า ATK คิดเป็นเปอร์เซ็นต์เพิ่มขึ้นนะครับ โดย buff ตัวนี้ไม่สามารถ dispel ได้ด้วยนะครับ ก็ประมาณนั้น คือสมมุติ มี 5 ร่างนะครับ ATK ก็จะเพิ่ม 50% อันนี้ที่อาวุธประจำกายน่าจะเลเวล3นะ แล้วก็อัน2เนี่ยเพิ่ม 25% ต่อร่าง อันนี้ยิ่งโหดนะครับ ถ้าเป็นอันนี้แต่คิดว่าอาวุธประจำกายน่าจะเลเวลสูงค่อนข้างเยอะนะครับ อันที่2เนี่ย ผมคิดว่าน่าจะถึงเลเวล5เลเวล6เนาะ ต้องดูอีกทีนะครับ เพราะว่าอันนี้เรายังไม่มีตัวละครออกมาเนาะ นะครับ แต่ว่าก็คือการเสริมพลังของร่างโคลน ให้กับร่างหลักนั่นเองนะครับ ยิ่งร่างโคลนเยอะ ก็ยิ่งทำให้ร่างหลักมีพลังโจมตีค่อนข้างสูงขึ้นนะครับผม โอเค อันนี้คือคร่าวๆนะครับสำหรับข้อมูล skill แล้วก็ status ของชิโยเมะนะครับ แล้วก็อย่าลืมนะชิโยเมะเป็นสายไวนะครับ สามารถโอนของจากออกทาเวียนมาใช้ได้นะ ถ้าไม่ได้เป็นของที่เป็นธาตุลมนะ ครับผม โอเค ต่อไปเดี๋ยวเราไปดู การใช้งานของชิโยเมะคร่าวๆนะครับ ว่าส่วนใหญ่ผู้เล่นเนี่ยเขานิยมใช้หรือเปล่านะครับ โดยทั่วๆไปนะครับชิโยเมะเนี่ยถูกจัดว่าเป็นตัวที่เป็น ตัว DPS บอสในช่วงต้นที่ทำ damage ได้ค่อนข้างเยอะที่สุดเลยนะครับ ผู้เล่นหลายๆคนในระดับ top นะครับ ก็นิยมใช้ตัวนี้นะ ในการสร้าง damage ให้กับบอสนะครับ โดยเฉพาะบอสอย่างเจ้า T-Rex เนี่ย นะครับ เดี๋ยววันนี้เราให้ดูเพราะว่า T-Rex เนี่ยจะโจมตีใส่ตัวละครที่มีพลังโจมตีสูงสุดนะครับ
木を発見した。
โดยการเข้าไปกินนะครับ
大丈夫、僕が盾になる。
จับกินอ่ะอย่างนี้นะครับ แต่ถ้าเป็นไปกัดชิโยเมะอาจจะเป็นยังไง เดี๋ยวลองดูนะ อ๋อ ทีมนี้เขาบล็อก
精鋭
การกินชิโยเมะได้ด้วยนะครับ ด้วยการจับมันแช่แข็งนะครับเจ้าบอส T-Rex มันมีจุดอ่อนตรงนี้นะครับ คือถ้า
エナジートランスミッション。
ถูกแช่แข็งเนี่ย ก็จะทำให้
精鋭
มันคายออกมานะครับ ตัวที่โจมตีสูงสุดนะครับ
氷の刃、敵を貫け。信念を貫かせてもらう。
เดี๋ยวดูนี้รอบนี้น่าจะกลืนไปแล้วต่อไปมันจะกัดชิโยเมะนะครับ
ご心配には。ただ、
แต่ว่าแข็งไปก่อนนะ
少し疲れただけです。
นี่นะครับชิโยเมะเนี่ยสามารถแยกตัวออกมาได้นะครับ แล้วก็ร่างโคลนเนี่ยถูกกินเข้าไปแทนนะครับ นะมันจะทำให้ชิโยเมะไม่ตายนะครับ เห็นไหมหนีอีกแล้วนะครับ นี่คือ ข้อดีของชิโยเมะนะครับ สามารถหลบการโจมตีได้ แล้วก็ หนีไปอีกช่องหนึ่งนะครับหนีไปเรื่อยๆได้นะครับ
僕の正義は精鋭切っ先。
エナジートランスミッション。
ถือว่าเป็นตัวที่โหดเลยแล้วก็ทำ ulti ได้อย่างต่อเนื่องอยู่แล้วนะครับ ยิ่งใช้ร่วมกับตัวเอียนสีเนี่ย
氷の矢よ、敵を貫け。
เหมือนที่ผมเคยทำรีวิวตั้งแต่ สมัยเทพลมชิเกรุฮัมเบยังไม่มาเลยเนาะอันนั้นก็ใครที่เคยย้อนยังไม่เคยดูก็สามารถย้อนดูได้นะครับว่าความเก่งจะเป็นยังไงเนาะ เดี๋ยวเรามาดูอีกสักทีมหนึ่งนะครับ นี่ก็เป็นทีมที่ใช้ชิโยเมะในการสู้กับบอสเป็นหลักนะครับ
血の踊りをご覧になりなし。
โดนกินไปแล้วหนึ่งตัวนะครับ จะแช่แข็งได้ไหมเอ่ย แช่ติดนะคายออกมา มึบกินฮัมเบไปอีกแล้วแต่พอฮัมเบไม่อยู่นะครับก็กลายเป็นชิโยเมะที่พลังโจมตีสูงสุดแทนนะครับ
エナジートランスミッション。精鋭必
เพราะฉะนั้นก็ ulti
精鋭必
2ทีติดนะครับจากความสามารถของเอียนสีด้วยนะครับเบิ้ลเข้ามา
氷の矢よ、敵を貫け。信念を貫かせてもらう。ご心配には
โดนกลืนไปแล้วนะครับฮัมเบ
及びません。ただ、少し疲れただけです。
มาแล้วกินชิโยเมะแต่ว่าได้แค่ร่างโคลนไปนะครับ ร่างจริงกระโดดหนีได้เรื่อยๆนะ จนกว่าจะเลือดหมดนั่นแหละนะครับ หนีไปมุมบนอีกแล้ว ตรงนี้นะครับเป็นข้อได้เปรียบของชิโยเมะ ที่
エナジートランスミッション。
ได้เปรียบมากๆนะครับโดยเฉพาะใน PVP เนี่ย
精鋭必殺。
ถ้าเกิด ไม่มี skill หมู่แรงๆนะครับโอ้โหหลบไปเรื่อยๆแล้วแยกร่างออกมาเนี่ย น่ากลัวมากนะครับ ยิ่งถ้ามีจังหวะที่เป็น combo แล้วร่างเงา
精鋭必
combo ตามเนี่ย ulti ตามเนี่ยถือว่า อีกฝั่งนี่ย่อยยับได้เลย นะครับแล้วก็ถ้าเกิด
氷の矢よ、
อัพไปจนถึงอาวุธประจำกายเลเวลสูงๆนะครับ
敵を貫け。信念を貫かせてもらう。
จะสามารถทำให้ตัวหลักของชิโยเมะเนี่ยพลังเพิ่มขึ้นอีกนับเป็นเปอร์เซ็นต์เลยนะตั้งแต่เริ่มต้นที่ 10% ใช่ไหมแล้วก็พออาวุธประจำกายเลเวลสูงแบบสูงสูงสูงมากๆนะ ก็จะเพิ่มได้ถึงตัวละ 25% นะครับโหเพราะฉะนั้นเรื่อง damage นี่หายห่วงนะครับ สำหรับตัวนี้ก็ แนะนำว่ามีเท่าไหร่ใส่ให้หมดนะครับ เพราะกว่าจะวนมาเนี่ยอีกนานนะครับเดี๋ยวจะเหมือนผมนะที่มัวแต่รอฮัมเบวนตู้ไปหลายรอบแล้วสุดท้ายก็ยังไม่มานะครับ
今日は調子が良くない。僕の正義。
โอเคอันนี้ก็จะเป็นข้อมูลคร่าวๆนะครับสำหรับ โมจิสึกิชิโยเมะนะครับนินจาสาวแห่งกลุ่มทาเคดะนะตัวเทพน้ำนั่นเองนะครับโอเคครับก็สำหรับคลิปนี้ขอจบเอาไว้เท่านี้แล้วกันหากใครที่ชอบคลิปนี้นะครับรบกวนช่วยกดไลค์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะแล้วก็สำหรับใครที่อยากติดตามเกี่ยวกับเกม Destiny Girl นะครับก็เดี๋ยวอนาคตจะมีมาเรื่อยๆนะแต่ว่า ก็จะไม่ได้มาถี่แล้วล่ะเพราะว่าข้อมูลตัวหลักๆที่แบบโหดๆเนี่ยก็ค่อนข้างหมดแล้วหลังๆก็จะมีแต่ตัวซับนะครับอย่างน้องเต่าหรือว่า เมนเดลพฤติกรรม พันธุกรรมถั่วนะครับตัวนี้ก็สามารถปลูกต้นไม้ได้นะครับหรือว่าตัวอื่นๆแปลกๆเนี่ยแต่ยังไม่เจอแบบตัวที่เป็นระดับเทพที่จะแบกได้นะครับเดี๋ยวถ้ามีออกมาแล้วเดี๋ยวเราจะมาพามาส่องเหมือนเดิมนะครับโอเคครับวันนี้ลาไปก่อนแล้วครับบ๊ายบายครับผมสวัสดีครับ